ไปผ่อแหมนึ่งเรื่องคุณผู้ชม ทักทายคุณผู้ชมตี้รับชมผ่านเพจ Facebook NBT North ตวยนะเจ้า ใผอยู่ละปูน ใผเป๋นคอกีฬา วิ่งเทรล ออกกำลังกาย
สายสุขภาพอีกกา
ตั๊กกั๋นเข้ามาได้เลยนะเจ้า ผ่านเพจ Facebook NBT North บ่ดิบบ่เดี่ยวเนี่ย เพราะว่าเฮามีแหมนึ่งกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดละปูนเจ้า Trail Running Amazing 106 at พระพุทธบาทสามยอด บ้านโฮ่ง จังหวัดละปูนนะเจ้า เตื้อเนี่ย เปิ้นบอกว่าเปิ้นจัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดละปูนนะเจ้าเน่อ
เจ้า
รวมระยะก๋านแข่งขันเนี่ยมีสองระยะทางคือ 10 กิโลกับ 30 กิโล ทุกรุ่นอายุ รุ่นโล่รางวัล 3 อันดับ ฮ่วมสนุกแล้วก็สัมผัสประสบการณ์เทรลบ้านโฮ่ง เส้นทางเขาหินปูน บรรยากาศป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และป่าดิบเขา วันที่ 30 มิถุนายนนี่นะเจ้า สมัครได้ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นเลย
น่าสนใจ๋ ฟรีตวยนะเจ้า
แม่น ถูกต้องคุณผู้ชม แล้วก็ไปฮ่วมไปวิ่งไปนี่ก็ได้ ใผเป๋นมือสมัครเล่น ลงก่อน 10 กิโลเมตร ใผเป๋นมือฉมังแล้ว โอ้ย น่องเหล็ก เอาเลย 30 กิโล
เนาะ
ไปเลยนะเจ้า แล้วก็ติดตามรายละเอียดก๋านสมัครอะหยังจะใด เข้าไปตี้ Facebook Fanpage อันแรกเลยพิมพ์เป๋นภาษาอังกฤษคุณผู้ชม Trail Running Amazing 106 ตี้ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ณ ขณะเนี่ยคุณผู้ชม สามารถสแกน QR code รวมไปถึงเข้าไปตี้คลิก Facebook Fanpage ได้เลย หรือ อบจ. ลำพูน เจ้า ได้เหมือนกั๋น หรือแฟนเพจ Facebook หลงลำพูน by อบจ. ลำพูน อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกั๋น ติดตามรายละเอียดรวมไปถึงก๋านสมัครได้ตวยนะเจ้าเน่อ
ช่วงนี้ก็ซ้ำอากาศดีนะเจ้า แม่น ก็สามารถที่จะไปล่นได้
แม่น
แล้วมันได้สุขภาพตวยอะ ถูก แล้วก็ได้ดูบรรยากาศสองข้างตาง เปิ้นเป๋นจะใด วิวทิวทัศน์ มันม่วนนะ ซ้ำ 30 โลนี่ใผตี้ข้อขาแข็งแรงหน้อย เปิ้นบอกว่าเดินเทรลเนี่ย คือตอนแรกเนี่ย บ่เกยเหมือนกั๋น คือต้องแบบบ่ไหวอะ มันเหนื่อย แต่คือถ้าเกิดว่าเฮาเนี่ย ฟิตร่างก๋ายเหียหน้อย เจ้า อาจจะแบบฝึกเดิน แล้วก็ขึ้น คือคุณสมสกุลมันดี มันดีแต๊ๆ เลย ดี มันสดชื่นนะ
ข้าเจ้าก็ไปพิชิตเขามาแล้วหลายลูก
เออ เนี่ย คุณสมสกุลนี่คือ
ข้าเจ้าก็ไปมาแล้ว
สุดยอดเลย หันจะอี้นะ
ม่วน ม่วน ม่วน
ไม่ยิงน่องเหล็ก
ม่วน ม่วน
เจ้า เพื่อสุขภาพของเฮาเนาะ
เจ้า เจ้า